กระสุนปืนใหญ่ที่ยิงใส่เรา จ่ายด้วยเงินค่าคอนโดหรูในกรุงเทพ วงจรอุบาทว์ที่เปลี่ยนเงินโกงเป็นอาวุธสงคราม คุณเคยยืนมองข่าวต่างประเทศแล้วเกิดความสงสัยที่อธิบายไม่ได้ไหม ว่าประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศที่ประชากรส่วนใหญ่ยังทำกสิกรรม ถนนหนทางในชนบทยังเป็นลูกรัง และมีตัวเลข GDP น้อยกว่าประเทศไทยหลายเท่า แต่ทำไมกองทัพของพวกเขาถึงมีงบประมาณช้อปปิ้งอาวุธสงครามระดับไฮเอนด์ได้ไม่หยุดหย่อน จรวดหลายลำกล้องรุ่นใหม่ล่าสุด รถถังหุ้มเกราะราคาแพงระยับ โดรนทางทหารสัญชาติมหาอำนาจ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ผักปลาที่หาซื้อได้ในตลาดสด แต่ที่สำคัญ มันไม่ได้ถูกซื้อด้วยงบประมาณแผ่นดินที่ตรวจสอบได้จากภาษีประชาชนที่ยากจนของพวกเขา คำตอบปริศนานี้มันเจ็บปวดและน่าขยะแขยง เพราะแหล่งทุนใหญ่ที่สุดที่เสกสรรอาวุธเหล่านี้ขึ้นมา ไม่ใช่บ่อน้ำมัน ไม่ใช่เหมืองทองคำ และไม่ใช่สินค้าเกษตร แต่มันคือความโลภและความตาย ของคนทั้งโลกที่ถูกรีดไถผ่านสิ่งที่เรียกว่าอาชญากรรมไซเบอร์ 1. หุบเหวแห่งปอยเปตและสีหนุวิล ซิลิคอนวัลเลย์แห่งอาชญากรรมโลก สิ่งแรกที่คุณต้องล้างภาพจำเดิมๆออกไปจากสมองคือ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชา ไม่ได้มีไว้หลอกแค่ป้าข้างบ้านให้โอนเงินหลักพันหลักหมื่น แต่พื้นฐานเศรษฐกิจพิเศษอย่างสีหนุวิลหรือปอยเปต มันได้วิวัฒนาการไปไกลกว่านั้นมาก ตึกสูงเสียดฟ้าที่ผุดราวกับดอกเห็ดเหล่านั้น คือรังบัญชาการของมาเฟียจีนไตรภาคี แก๊งต้มตุ๋นระดับพระกาฬจากเกาหลีใต้ และเครือข่ายอาชญากรรมไซเบอร์จากยุโรปตะวันออก ที่มารวมตัวกันโดยได้รับตั๋ว VIP จากผู้มีอำนาจในพื้นที่ที่คอยคุ้มกะลาหัว นี่คือฮับอาชญากรรมข้ามประเทศระดับ global scale เหยื่อของพวกเขาไม่ใช่แค่คนไทย แต่คือคนทั่วโลก เงินที่ไหลเข้าสู่ระบบนี้จึงไม่ใช่แค่เงินบาท มันคือเงินดอลลาร์ หยวน วอน และยูโรจำนวนมหาศาล รายได้จากอุตสาหกรรมค้ามนุษย์และหลอกลวงนี้ มีมูลค่าสูงกว่าการส่งออกข้าว ยางพารา หรือการท่องเที่ยวของประเทศนั้นรวมกันเสียอีก 2. เครื่องซักผ้าที่ชื่อว่าประเทศไทย แล้วเงินโจรสกปรกเหล่านี้กลายสภาพเป็นจรวดไหลลำกล้องได้อย่างไร แน่นอนว่าคริปโตเคอเรนซีคือประตูด่านแรกที่ใช้โอนข้ามโลกเพื่อซื้ออาวุธในตลาดมืด แต่เงินสดยังมีอีกมหาศาล และอาชญากรเหล่านี้ต้องการสินทรัพย์ที่จับต้องได้เพื่อสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวและสร้างบารมี ความจริงที่น่าเจ็บปวดที่สุดคือ เครื่องซักผ้าเครื่องใหญ่ที่สุดของพวกเขา ตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานครนี้เอง เงินสีเทาถูกขนข้ามพรมแดนมาฟอกผ่านระบบเศรษฐกิจของเรา ในรูปแบบที่คุณอาจเดินผ่านมันทุกวันโดยไม่รู้ตัว 1. ฟอกผ่านอสังหาริมทรัพย์ การกว้านซื้อคอนโดหรูยกชั้นย่านสุขุมวิทรัชดา ผ่านนอมินีคนไทย หรือการซื้อหมู่บ้านจัดสรรระดับอัลตร้าลักซูรี่ เพื่อเปลี่ยนเงินดำให้เป็นโฉนดที่ดินที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นทุกปี 2. ฟอกผ่านตลาดทุน การนำเงินเทาเข้ามาปั่นหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ ไล่ราคาหุ้นเล็กให้กลายเป็นหุ้นใหญ่ สร้างภาพว่านักธุรกิจผู้ร่ำรวยเพื่อฟอกเงินให้ขาวสะอาดผ่านกำไรจากการขายหุ้น 3. การฟอกผ่านธุรกิจบันเทิงและบริการ ผับบาร์หรู ร้านอาหารระดับไฮเอนด์ที่เปิดมาเพื่อรองรับเงินหมุนเวียน ไม่ได้เน้นกำไรจากการขายอาหาร แต่เน้นปั่นยอดบิลเพื่อให้เงินสกปรกกลายเป็นรายได้ที่เสียภาษีถูกต้อง 3. การซื้ออนาคตประเทศไทย ท่อน้ำเลี้ยงที่มองไม่เห็น แต่สิ่งเลวร้ายและอันตรายยิ่งกว่าการซื้อตึกและซื้อหุ้น คือการที่เงินสีเทาเหล่านี้ถูกนำมาใช้ซื้ออำนาจรัฐ ข่าวลือหนาหู และร่องรอยการเงินที่ไม่เคยโกหกชี้ชัดว่า เงินทุนจากธุรกิจสีเทาและสแกมเมอร์ข้ามชาติเหล่านี้ ถูกส่งต่อเป็นท่อน้ำเลี้ยงทางการเมืองในช่วงเลือกตั้ง เงินสดมหาศาลถูกอัดฉีดให้พรรคการเมืองบางพรรคหรือนักการเมืองบางกลุ่ม เพื่อแลกกับข้อแลกเปลี่ยนที่แสนคุ้มค่า เช่น แลกกับการที่ตำรวจไซเบอร์จะไล่จับแค่บัญชีม้าตัวเล็กๆ แถวชายแดน แต่ไม่เคยสาวไปถึงตัวการใหญ่ที่นั่งจิบไวน์อยู่ในเพนท์เฮาส์กลางกรุง หรือแลกกับการที่กฎหมายไทยจะอ่อนแอและมีช่องโหว่เป็นพิเศษ เมื่อต้องจัดการกับทุนข้ามชาติกลุ่มนี้ และแลกกับการแลกการหลับตาข้างหนึ่ง ปล่อยให้ไทยกลายเป็นทางผ่านของอาวุธยาเสพติดและแรงงานทาส 4. วงจรอุบาท กระสุนที่ยิงใส่เราคือเงินของเราเอง นี่คือวงจรอุบาทที่สมบูรณ์แบบและน่าสะพรึงกลัวที่สุด 4.1 โจรปล้นเงินคนไทยและเงินทั่วโลกผ่านสแกมเมอร์และพนันออนไลน์ 4.2 โจรขนเงินมาฟอกในไทย ซื้อคอนโดและปั่นหุ้น 4.3 โจรเจียดเงินฟอกแล้วมาซื้อนักการเมืองไทย บริจาคพรรคหรือจ่ายส่วย 4.4 นักการเมืองไทยปกป้องโจร ไม่ออกกฎหมายปราบปรามจริงจัง 4.5 โจรเอาเงินส่วนหนึ่งไปซื้ออาวุธให้ประเทศเพื่อนบ้าน 4.6 ประเทศเพื่อนบ้านเอาอาวุธนั้นมาขู่เราที่ชายแดน สรุปแล้วสงครามครั้งนี้ไม่ใช่แค่การสู้รบระหว่างทหารไทยกับทหารต่างชาติที่แนวชายแดน แต่มันคือสงครามที่เราสู้กับเนื้อร้ายที่แทรกซึมอยู่ในโครงสร้างของประเทศเรา กระสุนปืนใหญ่ที่ตกมาใส่หลังคาบ้านพี่น้องคนไทยชายแดน อาจจะถูกจ่ายด้วยค่าคอนโดหรูที่อาชญากรจีนเทามาซื้อไว้ในกรุงเทพ หรืออาจมาจากเงินบริจาคพรรคการเมืองที่คุณเผลอกาคะแนนให้เมื่อวันซืน คำถามสำคัญที่ต้องตะโกนถามดังๆในวันนี้คือ เรากำลังรบกับศัตรูภายนอก หรือเรากำลังรบกับคนขายชาติ ที่เปิดประตูรับเงินโจรเข้ามาเผาบ้านตัวเองกันแน่ ร่วมกันกระชากหน้ากากคนขายชาติและเครือข่ายฟอกเงิน ถ้าคุณโกรธที่รู้ว่าเงินในกระเป๋าที่คุณถูกหลอกไป กลายมาเป็นกระสุนปืนที่เล็งกลับมาหาคุณ ถ้าคุณไม่อยากให้ประเทศไทยเป็นเพียงเครื่องซักผ้าของมาเฟียโลก และเป็นหมูในอวยของนักการเมืองขี้ช่อ ขอเชิญชวนคุณมากดติดตามช่องของเรา การเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัว เราจะพาคุณไปขุดคุ้ยเส้นทางการเงินวิปริตจากปอยเปตสู่สาทร เงินสีเทาเดินทางมาอย่างไร และใครคือนอมินีตัวจริง นักการเมืองในกระเป๋ามาเฟีย พรรคไหนกลุ่มไหนที่มีพฤติกรรมเอื้อประโยชน์ให้ทุนเทาอย่างน่าสงสัย แฉกลยุทธ์ฟอกเงินรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมการเปลี่ยนเงินโจรให้เป็นเงินบริสุทธิ์ผ่านตลาดหุ้นและอสังหาริมทรัพย์ มาร่วมกันจับตาและหยุดวงจรอุบาทว์นี้ก่อนที่ประเทศไทยจะถูกขายจนไม่เหลือแม้แต่ชื่อ กดติดตามการเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัว เราจะร่วมกวาดล้างขยะแผ่นดินนี้ให้สิ้นซากไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ